สวัสดีครับ วันนี้ผมขอเล่าเรื่องวิมานในจอมปลวก เรื่องจริงอิงนิยายตอนที่สาม ต่อจากเมื่อวานนี้นะครับ และผมขอไม่เกินไม่เกินอะไรมาก เชิญรับฟังกันต่อไปได้เลยครับ วิมานในจอมปลวกตอนที่สาม ดิฉันกลับมาบอกสามีว่า ลูกไม่ได้ไปที่บ้านแม่ และพูดกับสามีว่า อยากให้พ่อลองไปถามดูตามบ้านเพื่อนๆของลูก เผื่อว่าลูกจะไปทำการบ้านหรือไปถามการบ้านจากเพื่อน และเพื่อไม่เสียเวลา ดิฉันให้โต้งลูกชายคนโตขับรถเครื่อง พาดิฉันไปหาหลวงพ่อที่วัด แต่ในระหว่างทางดิฉันเกิดนึกได้ว่า น่าจะลองไปถามครูที่โรงเรียนก่อน ว่าลูกมีปัญหาอะไรกับใครที่โรงเรียนบ้าง อันจะเป็นเหตุให้เขาหายไป ดิฉันแวะถามที่บ้านพักครูหลังแรก ซึ่งอยู่ใกล้ประตูเข้าไปสู่เขตโรงเรียน แล้วเล่าเรื่องลูกชายชื่อวิรัตหายไปให้ครูฟัง ครูที่บ้านพักหลังแรกบอกให้ดิฉันรอจะเที่ยวถามตามบ้านพักครูให้ แล้วครูก็คว้าจักรยานถีบไปเที่ยวตาม ไปเที่ยวถามตามบ้านพักครูทุกหลังซึ่งปลูกอยู่ห่างๆกัน รายรอบสนามโรงเรียนอันกว้างใหญ่ ประมาณยี่สิบนาทีต่อมาครูที่อยู่บ้านพัก ครูหลังแรกก็กลับมาบอกดิฉันว่าที่โรงเรียนไม่มีปัญหาอะไรเลย เด็กชายวิรัตไม่เคยมีปัญหาด้านการเรียน ไม่เคยมาสายไม่เคยติดรอ แม้ว่าบางวิชาผลการเรียนจะออกมาไม่ดีนัก แต่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาเพราะส่งการบ้านตลอด วิรัตขยันมาเรียนสม่ำเสมอ เมื่อวานก็กลับบ้านตามเวลาเสร็จแล้วก็ให้ความคิดเห็นว่า วิรัตสนิทสนมกับเพื่อนคนไหนบ้างครับ เขาอาจจะไปปรึกษาเพื่อนเกี่ยวกับการบ้านหรืองานบางอย่าง บางงานที่ครูให้ทำเป็นกลุ่มก็ได้ เพราะที่โรงเรียนมีกิจกรรมที่เป็นงานกลุ่มหลายงาน ดิฉันบอกครูว่า ตามบ้านได้ให้สามีเที่ยวเดินถามแล้วครับ แล้วครับ แล้วดิฉันก็ให้โต้งขับรถเครื่องพาไปที่กุฏิหลวงพ่อแป้งวัดเขาเจดีย์ เพราะทราบว่าท่านดูหมอเก่ง เคยกับจับยามเลขฝานาทีดูของหายควายหายและแม้แต่คนหายก็ได้แม่น ครูไม่ตอบว่าอะไร ส่วนดิฉัน หลังจากดิฉัน กราบลาหลวงพ่อแป้ง และเล่าเรื่องทั้งหมดให้หลวงพ่อฟัง ท่านก็คว้าดินสอกระดาษมาขีดเขียนอะไรอยู่กระยุกกระยิก แล้วก็พูดว่า วิชาหมอดูนะโยม อาตมาว่าไปตามตัวหนังสืออย่าไปยึดถืออย่าไปเชื่ออะไรมากนัก ลูกชายโยมพาลูกชายโยมไปพบกับญาติผู้ใหญ่ของโยมคนหนึ่ง อีกห้าวันเขาจึงจะกลับมา โยมจะต้องรอถึงเช้ามืดวันที่หกนั่นแหละ ลูกชายโยมก็จะกลับมาเอง เขาไม่ได้รับอันตรายอะไรหรอก ว่าแต่ถ้าลูกชายโยมกลับมา ให้พามาหาอาตมาหน่อยนะ ไม่งั้นวันหลังเขาจะหายไปอีก ดิฉันฟังแล้วยิ่งประหลาดใจ เพราะญาติผู้ใหญ่ของดิฉันก็มีแต่ที่ตำบลนาตุ้ง อำเภอเมืองชุมพร นอกนั้นก็ไม่มีที่ไหนอีก เพราะต่างมาอยู่กันที่ตำบลชุมโคอำเภอปะทิวหมดแล้ว หรืออีกทีก็ แถวแถวตะดอนตะเคียน แต่ก็ไม่ไกลกัน ระยะทางเพียงสามกิโลกว่าๆไปมาหาสู่กันได้เดี๋ยวเดียวโดยรถจักรยานยนต์ แต่นาทุ่งไกลไปตั้งสี่สิบกว่ากิโลวิรัตคงไม่ไปเพราะที่ผ่านๆมาก็ไม่เคยไปหรือถ้าไปก็จะบอกพ่อแม่ก่อนว่า จะไปนั่นไปนี่ ดิฉันยิ่งคิดก็ยิ่งข้องใจ แต่ก็ไม่มีอะไรดีไปกว่าให้ต้องขับรถ พากลับมาบ้าน เพื่อมาถามสามีว่าพบลูกหรือยัง ที่บ้านพี่นุ้ยรอดิฉันอยู่อย่างกระวนกระวายพร้อมกับเพื่อนบ้านที่รู้ข่าว พากันเป็นห่วงเป็นใยมาถามไถ่ช่วยออกสืบตามหากันอยู่หลายคน ได้ความว่าอย่างไรบ้างล่ะพี่นุ้ยถามดิฉัน พ่อไปถามตามบ้านเพื่อนของติ๋วแล้วใช่ไหม ดิฉันถามย้อนกลับ ไปถามไปถามแล้วทุกบ้านไม่ได้เรื่องแล้วแม่ละไปไหนมาบ้างพี่นุ้ยถามอีก ฉันไปหาครูที่โรงเรียนแล้วก็ไปหาหลวงพ่อแป้ง ครูทุกคนที่โรงเรียนบอกติ๋วไม่มีปัญหาอะไรที่โรงเรียน แต่หลวงพ่อแป้งท่านดูหมอว่าติ๋วมันจะไปห้าวัน ท่านว่ามันไปอยู่กับญาติผู้ใหญ่ของเราคนหนึ่ง เช้าวันที่หกมันจะกลับมาเอง ญาติผู้ใหญ่เอ๊ะ หรือมันไปหาอาเชื้อที่นาทุ่ง แต่มันจะไปทำไม แต่ไหนแต่ไรมันไม่เคยไปที่นั่น แล้วถ้าจะไปมันก็น่าจะบอก ไอ้ติ๋วมันไม่ใช่คนเหลวไหลนึกจะไปไหนก็ไป แล้วไอ้ตู่ไอ้ติ๊กมันบอกตะกี้นี้ว่าไอ้ติ๋วนุ่งกางเกงเก่าเสื้อเก่าชุดที่มันนุ่งไปต้อนควายทุกวันนั่นแหละ เสื้อผ้าของมันเสื้อผ้าใหม่ๆของมันในบ้านยังอยู่ครบทุกตัว มันไม่น่าจะไปไหนไกล พอว่าคราวนี้เรื่องราวมันชักจะยังไงยังไงชอบกลแล้วนะ ฉันจะไปแจ้งตำรวจให้ตำรวจออกค้นหา มีอะไรร้ายแรงถึงขนาดนั้นเชียวหรือพ่อ ดิฉันถามอย่างตกใจ ก็ไม่มีอะไร เราต้องแจ้งตำรวจไว้ก่อน ดีที่สุด หมู่นี้แก๊งลักเด็กแม่ไม่เคยได้ยินหรือ แล้วยังพวกเสพยาบ้านั่นอีกล่ะเผื่อไอ้ติ๋วมันไปพบไปเห็นอะไรของพวกนั้นเข้า แล้วมันต้องการปิดปากโอ้ย ตอนนี้บ้านเราน่าปวดหัว ตั้งแต่มีถนนลาดยางนี่ มีร้านคาราโอเกะมีร้านอาหารชายทะเล ฉันดูอะไรอะไรมันมีแต่ร้ายขึ้นเรื่อยๆ แล้วที่โรงเรียนไอ้ติ๋วเดี๋ยวนี้ได้ข่าวว่ามีเด็กติดยาด้วยมันขึ้นไปเสพกันบนยอดเขาเจดีย์โน่น แต่หลวงพ่อแป้งทายว่า มันจะกลับมาหาเราเองในเช้าวันที่หกดิฉันแย้ง ใช่มันอาจจะกลับมา แต่ถ้ามาในสภาพติดยาแล้วล่ะ เราจะทำอย่างไร ติ๋วมันไม่เหมือนเด็กพวกนั้นนะพ่อ มันประพฤติดีมาตลอด เรื่องอบายมุขบุหรี่การพนัน หรือแม้แต่ใช้เงินฟุ่มเฟือยมันไม่เคยมีเลย ให้ไปกินขนมที่โรงเรียนวันละสิบบาท มันยังเหลือกลับมาตั้งห้าหกบาท ดิฉันแย้งสามีอีก แต่การเป็นคนหัวอ่อนขี้เกรงใจเพื่อนของไอ้ติ๋ว ทำให้ยิ่งน่าเป็นห่วง มันเคยเถียงใครขัดคอใครเป็นสักที่ไหนไม่เห็นหรือ พี่นุ้ยพูดจบเอารถเครื่องจากโต้งกลับไปที่ตลาดอำเภอไปที่สถานีตำรวจอำเภอปะทิว ส่วนต่อไปนี้เป็นเรื่องเล่าของนายนุ้ยผู้เป็นพ่อ ผมรีบไปที่โรงพัก เข้าแจ้งความลูกชายหายต่อนายร้อยเวร นายร้อยเวรรับแจ้งแล้วก็รายงานผู้บังคับบัญชา ต่อจากนั้นตำรวจก็ยกกำลังกันมาสองคันรถกระบะ มีตำรวจสิบห้านายผู้หมวดถามผมว่า ปกติลูกชายคุณจะต้องกลับ จะต้องไปที่ไหนบ้างล่ะ ผมบอกมีอยู่ที่เดียวครับคือที่ที่ผมไปเลี้ยงควาย แล้วผมก็เล่ารายละเอียดให้ผู้หมวดฟังอีกครั้ง ตำรวจจอดรถไว้ริมถนนลาดยางแล้วเดินบุกป่าบุกทุ่งลงไป โดยแยกกันไปเป็นสองกลุ่มพร้อมไฟฉายคนละกระบอก มุ่งลงไปตามเส้นทางที่ผมเคยต้อนควายลงทุ่ง ผู้ใหญ่บ้านที่ผมให้ภรรยาไปแจ้งก็นำชาวบ้านยี่สิบกว่าคนมาสมทบลงไป ตามหาด้วยอีก ชาวบ้านต่างจุดคบจุดใต้ออกค้นหา การค้นหาผ่านไปจนถึงเที่ยงคืน ทั้งตำรวจและชาวบ้านจึงกลับมา ตำรวจขออนุญาตกลับไปพักผ่อน นายร้อยตำรวจตรีหนุ่มหล่อที่นำกำลังตำรวจมากล่าวกับผมว่า พรุ่งนี้ตอนเก้าโมงผมจะพาตำรวจมาค้นหาใหม่นะครับ คืนนี้ดึกมากแล้วขอไปนอนก่อน และกล่าวปลอบใจผมและภรรยาว่า พี่อย่ากังวลให้มากเลยลูกชายพี่อาจจะไปเที่ยวกับเพื่อนที่ไหนสักแห่งก็ได้ คงไม่เป็นอะไรหรอก แล้วก็ถามอีกว่า แถวนี้มีแหล่งน้ำพวกบึงหนองคลองลึกๆอยู่ที่ไหนบ้างล่ะพี่ ผมบอกว่า มีอยู่ทางด้านเหนือของทุ่งเลี้ยงควายแห่งเดียวครับ ผมชี้มือแต่ผมก็ให้ความเห็นว่า เมื่อเย็นนี้มันเกือบหกโมงแล้วนะครับ ที่ลูกชายผมออกไปน่ะผมไม่คิดว่ามันจะไปเล่นน้ำในเวลาแบบนี้หรอก นายร้อยตำรวจตรีพูดว่าถ้าพี่มั่นใจอย่างนั้นเราก็กังวลใจน้อยลงหน่อย แล้วนายตำรวจหนุ่มก็นำกำลังตำรวจกลับไป เพื่อนบ้านส่วนหนึ่งก็พากันกลับไปแต่อีกส่วนหนึ่งประมาณสิบคนก่อไฟขึ้นที่ลานบ้าน เพื่ออยู่ปลอบใจผม ผมเอาเสื่อผืนใหญ่มาปูเข้ากลางลาน เพื่อนบ้านบางคนไปหาสุรายาดองมา บางคนไปเชือดไก่มาต้ม บางคนไปหาปูปลามาเผาแล้วก็ก่อไฟร่วมวงนั่งดื่มนั่งคุยกันอยู่เป็นเพื่อนคลายทุกข์โศกให้ผม พอง่วงก็พากันหลับไปบนเสื่อที่ลานบ้านข้างๆกองไฟนั่นเอง ทีนี้มาฟังเรื่องเล่าจากปากแม่ของแม่เด็กชายบ้าง นางเล่าว่า เช้าวันรุ่งขึ้นดิฉันให้โต้งลูกชายคนโตขับรถเครื่องไปที่นาทุ่ง อำเภอเมืองชุมพร ไปที่บ้านอาเชื้อญาติผู้ใหญ่คนหนึ่ง ที่พี่นุ้ยและดิฉันเรียกว่าอา ส่วนตำรวจจากโรงพักปะทิวยกขบวนกันมาอีกครั้ง ตอนประมาณเก้าโมง มาค้นหาตามที่ต่างๆทุกที่ที่สงสัยแต่ไม่พบ จนถึงเวลาเที่ยงตรงก็ขอกลับไปโรงพัก นายร้อยตำรวจตรีคนเดิมบอกพี่นุ้ยและดิฉันว่า หมดปัญญาจะค้นหาแล้วพี่ เด็กคงไม่ได้หายไปแถวทุ่งเลี้ยงควายนี่หรอก แต่ แต่ก็สั่งเราว่า ถ้าพี่ได้ข่าวคราวเบาะแสยังไงให้รีบไปแจ้งที่โรงพักอีกครั้งนะครับ คือเราสงสัยว่าลูกชายพี่ อาจจะถูกล่อลวงหรือมีใครจับตัวไปเพื่อเหตุผลอะไรสักอย่าง หรือไม่แกอาจจะไปเห็นการค้ายาบ้าหรือการเสพยาของพวกติดยาเข้าแล้วพวกนั้นจับตัวไว้ เรื่องนี้เรากำลังพยายามติดตามสืบหาอยู่ แต่เรื่องแบบนี้ต้องร่วมมือกันหลายหลายฝ่ายจะปล่อยให้ตำรวจสืบหาอยู่ฝ่ายเดียวไม่ได้ ซึ่งข้อนิฐานข้อนี้ทำให้ดิฉันร้องไห้แล้วก็วิตกเป็นทุกข์มาก ต้องลูกชายคนโตที่ดิฉันให้ขับรถจักรยานยนต์ ไปที่นาทุ่งไม่ทันจะเที่ยงก็กลับมาบอกดิฉันว่า ตาเชื้อบอกว่าติ๋วไม่ได้ไปที่นั่นครับแม่ ดิฉันให้พี่นุ้ยไปที่บ้านแม่ ของพี่นุ้ยอีกครั้ง ถ้าติ๋วไม่ไปที่นั่นอีกดิฉันจะไปตามหาหลวงพ่อ จะไปถามหลวงพ่อแป้งให้แน่อีกครั้งว่า ญาติผู้ใหญ่ของเราคือใครอยู่ที่ไหน เพราะฟังแล้วมันแปลกๆแถมพี่นุ้ยยังโทษดิฉันว่า น่าจะถามหลวงพ่อให้ดี ดิฉันไม่เถียงและเอาแต่ร้องไห้ พี่นุ้ยจึงไปที่บ้านแม่แต่แล้วก็กลับมาสายหน้าอีกเหมือนเคย และบอกให้ดิฉันรีบไปที่วัดเขาเจดีย์ ดิฉันไปเล่าให้หลวงพ่อแป้งฟังอีกว่าได้ให้ลูกชายคนโตไปถามที่บ้านอาที่นาทุ่ง ว่าลูกไปที่นั่นหรือไม่ ลูกชายกลับมาบอกว่าไม่มี อาเชื้อบอกว่าลูกชายไม่ได้ไปที่นั่น ดิฉันพูดกับหลวงพ่อแป้งว่า ดิฉันไม่มีญาติคนไหนในอำเภอนี้หรือว่าต่างจังหวัดต่างอำเภออีก ที่มีก็อยู่ใกล้ๆกันในอำเภอนี้ทั้งนั้น ที่หลวงพ่อทายว่าเป็นญาติผู้ใหญ่นั่นอยู่ใกล้หรือไกลคะ หลวงพ่อแป้งตอบว่า ตำรามันว่านะโยม แบบคนเคยอุปถัมภ์ค้ำจุนกันอะไรในทำนองนั้นแหละ ญาติของโยมไม่ได้อยู่ไกลถึงต่างอำเภอต่างจังหวัดหรอกอยู่ใกล้ๆนั่นแหละ เห็นกันอยู่ทุกวันด้วยซ้ำ ว่าแต่เขาเออหลวงพ่อแป้งลังเลที่จะพูด หลวงพ่อจะว่าไงนะคะ เขาไม่เปิดตัว นี่ตำราว่านะไม่ใช่อาตมาว่า หลวงพ่ออาจจะแกล้งพูดเพื่ออย่าให้ดิฉันซักถามก็ได้ เพราะใครๆเคยพูดว่าหลวงพ่อไม่ใช่พระธรรมดา ท่านนั่งทางไงได้ เวลาพยากรณ์ท่านแกล้งทำขีดขีดเขียนเขียนไปอย่างนั้นเอง แต่ความจริงท่านนั่งสมาธิมองเห็น อย่าวิตกไปเลยโยม อีกห้าวันมันก็จะกลับมาแล้ว กลับมาเองโดยปลอดภัยถ้าเชื่อตำรา แต่เขาทำไม่ถูกนะหลวงพ่อ เขาไม่น่าจะรับเด็กไว้ เขาน่าจะรู้บ้างว่าทำแบบนั้นทำให้พ่อแม่เด็กเป็นห่วงเขาน่าจะนึกถึงข้อนี้บ้าง ขอให้ดิฉันรู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนดิฉันจะไปแจ้งตำรวจให้ตำรวจจับเขา โยมไม่มีวันที่จะไปค้นหาเขาเจอหรอก เพราะเขาไม่ใช่เอ่อคนอย่างเราเรา หลวงพ่อพูดทำหน้าขรึมๆไม่ใช่คนแล้วเป็นอะไรคะ ผีหรือหลวงพ่อ ดิฉันถามแสดงความตกใจ ไม่ใช่ผีนะ คล้ายๆจะเป็นสิ่งที่เอ่อคนนับถือ เป็นสิ่งที่บางคนเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ชอบบนบานศาลกล่าวเขานะ ที่บ้านโยมนับถืออะไรบ้างหรือเปล่าล่ะ ก็นับถือพระพุทธเจ้า กรมหลวงชุมพร และพระสงฆ์ต่างๆ เคยมีศาลพระภูมิอยู่ในบ้าน แต่พังไปตอนเกิดพายุเก พี่นุ้ยไม่ตั้งให้ใหม่ แกว่าถ้าพระภูมิศักดิ์สิทธิ์จริงทำไมไม่ช่วยปกป้องอย่าให้บ้านเรือนเราพังล่ะ แล้วขนาดศาลพระภูมิเองยังพัง พี่นุ้ยก็เลยเลิกนับถือ <laughs> เรื่องบางเรื่องจะเอาให้ได้อย่างใจเราทุกอย่าง มันไม่ได้หรอกนะโยม อย่างความเชื่อในศาสนาพราหมณ์หรือฮินดู เทพเจ้าเขามีอำนาจปกครองกันเป็นชั้นๆ จากต่ำไปหาสูง เหมือนสังคมของเรา มีผู้ใหญ่บ้านมีกำนันนายอำเภอแล้วก็ผู้ว่า มีปลัดกระทรวงรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรี ถ้าถามว่าใครล่ะที่มีอำนาจสูงสุด แล้วถ้าสมมุติว่าพายุคือเทพเจ้าองค์หนึ่งที่ศาสนาพราหมณ์เรียกว่าพระพาย เขาก็เป็นเทพเทพชั้นสูงไม่ใช่ระดับ ขนาดระดับพระนารายณ์ไปแล้วไม่ใช่หรือ แล้วพวกพระภูมิเจ้าที่จะไปทานอำนาจเทพเจ้าชั้นสูงสูงได้ไง พระพุทธเจ้าของเรายังปกป้องใครไม่ได้เลย มีแต่สอนให้ช่วยตนเอง สอนไม่ให้ประมาทว่าอัปปมาโทอมตังปะตังแปลว่าถ้าไม่ประมาทก็ไม่ตาย สอนว่าอัตตาหิอัตโนนาโถแปลว่าตนเป็นที่พึ่งของตน ไม่งั้นใครเดือดร้อนอะไรก็ไปบนบานให้พระพุทธเจ้าช่วยช่วยปกป้องคุ้มครองแต่ขับรถประมาทขับเร็วพอเกิดอุบัติเหตุมีเจ็บมีตายก็เลิกนับถือพระพุทธเจ้า ไปเผาทำลายวัดทำลายพระพุทธรูปเสียอย่างนั้นหรือโยม อย่างนี้มันแย่นะ มันเป็นทุกศาสนานะโยม ตอนเกิดพายุไต้ฝุ่นเกเกิดอุทกภัยภาคใต้ โบสถ์โดนน้ำท่วมน้ำเซาะจนพังตั้งกี่หลัง พระพุทธรูปนั่นก็คือรูปพระพุทธเจ้า ถ้าคิดอย่างสามีโยมเดี๋ยวก็ต้องเลิกนับถือพระพุทธเจ้าอีกองค์ อันนี้หลวงพ่อแป้งพูด ทำไมไม่คิดว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นตามเหตุการณ์ตามผลตามกรรม ตามที่เราทำทำเวรทำกรรมกันไว้บ้างละโยมหลวงพ่อพูดแล้วก็หัวเราะ ดิฉันจึงกลับมาบ้านแล้วก็ได้แต่นึกห่วงกังวล ถึงความเป็นตายร้ายดีของลูกจนกินไม่ได้นอนไม่หลับ กินข้าวกินปลาซะบ้างสิเธอนะเดี๋ยวก็เป็นลมเป็นแล้งเป็นอะไรไปอีกคนหรอก พี่นุ้ยเตือนดิฉันเมื่อเห็นดิฉันเอาแต่โศกเศร้าไม่เป็นอันกินอันนอนมาสองวันแล้วตั้งแต่วิรัตลูกชายมาหายไป อยากจะกินแต่มันกินไม่ลงนี่จะทำยังไงได้ล่ะดิฉันตอบสามี ก็ขืนขืนหน่อยสิเดี๋ยวลูกกลับมาแล้วเธอเป็นอะไรไปอีกคนลูกมันจะเสียใจนะ ยังไงยังไงเธอก็ควรจะรักษาตัวไว้ให้พบลูกเสียก่อนไม่ใช่มาเป็นอะไรในตอนนี้ พี่นุ้ยว่าอีก เรื่องนี้ก็เลยต้องขอจบลงณตรงนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและถ้าชอบก็โปรดกดไลค์กดแชร์ เพื่อให้คนแก่ที่ถูกคัดเลือกเป็นครูภูมิปัญญาไทยด้านภาษาและวรรณกรรมจากสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาได้ทำหน้าที่ต่อไป ไม่ให้นั่งหายใจทิ้งไปเปล่าๆขอบคุณครับ